สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับวันนี้ก็ มาหาเลาะเบิงเขาเบิงน้ำครับ เขาหน้าปั้งครับนี่บรรยากาศช่วง10 โมงครับ พี่น้องอีกบ่ถึงอาทิตย์ก็สิได้เกี่ยวแล้วครับนี่ สอดเบิดแล้วครับโอ้ทางนี้ฟังนี่ครับ เขาเข้าเจ้านี่ บ่มีหญ้าเลยพี่น้องเอ้ย คือมาสะอ้อนน้ำแท้ ครับมาฟังทั้งผีก็ เป็นเขากำแล้วครับเนี่ย หญ้า หร้ายครับบางเจ้าบางบอน เพิ่นก็ว่าคุ้มเพื่อนนะครับแต่ว่า คุ้มบ่อยู่ครับ นี่ของลุงวิทย์แหละครับนี่ โอ้พวกนี้พูดของ เงี้ยเตง อาดพี่น้อง เอ้ยจะอ่อนหญ้าเด้ เขาก็งามหญ้าก็งามพี่น้องอุ้ย หญ้ามาเบิ่งหน้า จักถอกจังได เว้ย เสืออาทิตย์แล้วบ่ได้มาเบิ่ง ก็มาสะอ้อนแต่หญ้า งามโพดโพ กำลังออกดอก สูงกว่าเขาครับพี่น้องหญ้าก็ได้ โอ้ยเจ้าของนาเพิ่น เฮ็ดหยังอยู่พุ่นนะพุ่น ตัดหญ้า ถางหญ้า ให้งัวที่นั่นครับ เอ้ยมาหอดแล้วครับนี่ สิได้สูบปีที่แล้วบ่น้อปีนี้ ปีที่แล้วยังเน็ต2 ตันกว่าอยู่ เบิ่งครับนี่หอดแล้วครับนี่ นี่ก็กำลัง ถอกแล้วครับนี่ หญ้าก็หลาย พี่น้องเอ้ย เพิ่น หญ้าหลายอีหลีพี่น้อง เพิ่น เอ้ยกันเท่พอกันเท่พี่น้องเอ้ย หญ้าก็หญ้า เขาก็มันว่ากินหลายอยู่เด้งามอยู่หักหญ้าท่วมหมดพี่น้อง ทางนี้ครับ บ่เห็นห่วงเขาครับ ฝั่งนี้ยังเห็นนะครับนี่ หญ้ายังห่างแน่ที่มีอยู่ส่วนผลเนาะ ไปหอด โพ่น เห็นเขาอยู่ครับตรงนี้ห่างๆครับ มาส่วนงานฝั่งนี้ครับบู๊ยเนี่ยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าถอพระท่านหลายแต่หักหญ้าเนี่ยบ่ต้องเอาถึงครับ นี่ครับ เขาเม็ดน้อยเขาเม็ดน้อยกันหลายเขาแก้มครับ เบิ่งก็ว่าบ่ได้ แต่ว่าหาสิเบิ่งแล้ว คือสิบ่สู้ปี ที่แล้วนะครับ โอ้ย ปาดพี่น้องนี่ มันตัดหญ้านี่โอ้ยหม้องนี้ครับ ที่งามๆนี่เรียกว่าเขาเด้อพี่น้องเด้อนี่ ผมขอว่าหญ้าคักเลยนี่ ขึ้นบ่ได้เลย ตรงนี้เขาต้องสอดอยู่ สอดเนี่ย ตรงนี้สามครับสามลาย ดูนาปังนาปังบรรยากาศ วันนี้ครับ คึมคึมครับแดดบ่ไข่หอนปานใดพี่น้อง ก็เลย ถือโอกาสย่าง หาเลาะเบิงเขาครับ นี่ น้องเอ้ย หญ้าหลายโพด โอ้ บางคนมันก็มาถาง มาเกี่ยว ออก แต่กับนาซักกับบริมันป้านนั้นครับ วันนี้ก็ยังเห็นเขาอยู่เนี่ยพี่น้องนี่ เห็นเขาอยู่ แต่ช่วงกลางๆนั้นโอ้ยพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ยังเห็นเขาครับนี่กำลังสอด เกือบเบิดแล้วช่วงนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหน้ายายครับ ยายดี อีกสีไรสีบนิด ไว้ครับงามของเพิ่นอยู่ เขามันสองรุ่น เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่น้อง หอดแล้วพี่น้องอีกหมองนึงครับ จุดนี้ก็ เขาสองรุ่นพี่น้อง เขาวันไหมก็เขาเก่า เขารุ่นแรกก็ถอกแล้วพี่น้อง โอ้ยเขา หญ้าครับว่าบ่ตอนแรกๆว่าแต่บ่มีพัด ไปไปมาๆครับ หลายคือกันพี่น้อง นี่อีกฝั่งหนึ่งของอีกเจ้าหนึ่งครับ ของเพิ่นถอก เกือบเบิดแล้ว เขารุ่นแรกอะ นี่พี่น้องม่านเบิดแล้วนี่ครับ กำลังสิยิงแขวแล้วนี่ นี่ครับม่านแล้วครับตัวนี้ยาได้พี่น้องนี่ หักถิ่มเลย นี่ครับ รุ่นนี้ก็ อีกพอ อาทิตย์ก็คือสิสอดเบิดแล้วอีกรุ่นหนึ่งนี่ตีครับ รุ่นนี้มันจะเห็นระดับต่างกันเลยครับนี่ นาซักเอามาวาน เป็นกระสอบเลยรุ่นหลังครับ กับป้นกับไปเขาไม่เขา รุ่นแรกรุ่นสองครับ รุ่นหลังก็ นี่ครับ ก็เริ่มก้มแล้วล่ะครับนี่ มันก้มแน่แล้วครับนี่แต่ว่าหักสิบ่ต้นใหญ่ปานใดบ่สมบูรณ์ขึ้นรุ่นแรกครับ ถือว่า ก้มเร็วครับ คือสิได้เกี่ยวพร้อมกันอยู่ดอกคือ ก้มแล้ว รุ่นแรกมันถอแล้วรุ่นหลังก็ ตรงนี้ครับหายก็กาพี่น้องเอ้ยนี่ แต่ต้นก็ก้มแล้วนี่ ที่ทอกแล้วแหละ ถือว่า ได้สามน้อยอยู่พี่น้องที่เมื่อวานไม่มันเกิด แต่ว่ากระสันก็เอ้ย สองไร่กว่าไปแล้วสิสาม ถือว่าโชคดีอยู่พี่นี่ นี่ครับเขารุ่นหลัง รุ่นสองนี่ที่เห็น ว่าท่านทองนี่ครับ รุ่นแรกทอกเบิดแล้วนี่ ฝุ่น ส่วน ที่ว่านเรากันแท้นี่พี่น้องที่ทอก เพิ่งฟังนี่ครับ ฟังนี่มันถอกเกือบเบิดของเขาแล้ว ฟังของใหญ่ นี่ครับที่รุ่นแรกที่ว่านี่อุ้ยครับห่วง ต้นลำต้นรับ ภาษาของไฟกับลำโตสุดยอดครับนี่ ถือว่าห่วงใหญ่เติบอยู่นี่ครับรุ่นแรกครับ หน้านี่คะแนนเกิดได้นี่ถือว่า ผ่านสูงครับเพราะว่าเป็นดินเหนียวเขางามดี แต่คำว่าได้เกิดนี่สามเท่านั้นแหละครับแต่ท่านนะ อย่างเดียว นี่พี่น้อง ช่วงนั้นที่ว่านไม่ครับแต่ว่านาซักเอาปุ๋ยมาเล่ง ให้มันขึ้นได้ นี่ ไปนี่นี่ โอ้ยพูน ไปพูน ที่เห็นหยาๆเนี่ยแม่เขาว่านไม่ครับเขารอบสองพี่น้อง โอ้ยเห็ดหน้าพี่นี่ ก็เมื่อยเติบอยู่ มันอากาศมันเย็นหลายครับเขาก็เลยบ่ค่อยเกิด โอ้ทางนี้ก็ หน้าอีกเจ้าหนึ่งพุ่น ตัวนี้ก็กำลัง ถือปุ๋ยใหม่แล้วนี่เขียวหลุ่มๆเลย กระท้องเขาอีกแล้วครับนี่ เขาหนาดีครับ หุ่นไม้นั่นครับที่เห็น นาซักว่าเขาว่าหนูหลายว่ามีทางหนูหากนาซักว่าได้มาใส่ว่าสิมาใส่อยู่ ครับครับคลิปนี้ก็ นาซักก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ สำนีเนาะครับเนาะ ยัง เลาะเบิ่งเขาครับ พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ